รถเมล์คะนึงนิจนุ่งทูพีซขออวดหุ่นแซ่บแต่เจอสามีคอมเมนต์ช็อตฟิลถึงจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่สำหรับพิธีกรและนักแสดงสาวอย่างรถเมล์คะนึงนิจต้องบอกเลยค่ะว่า เป็นคุณแม่ที่ยังสวย และหุ่นดีไม่เปลี่ยนจริงๆ และตอนนี้ก็มีน้องคิด ลูกชายคนแรก โซ่ทองคล้องใจ โดยล่าสุดรถเมย์ได้ยกครอบครัวกันไปเที่ยวทะเล และงานนี้คุณแม่ขอโพสต์ภาพกับชุดว่ายน้ำทูพีซสีชมพูหวาน แต่คุณแม่หุ่นแซ่บไม่เบา นานๆจะได้เห็นรถเมย์โหมดนี้หุ่นดีมาก ก็เลยเขียนแคปชั่นขอลูกและสามีบอลสุเมธด้วยว่าหมามีขอหน่อยนะครับลูก ขอหน่อยนะคะคุณสามี @เมย์_ec33 และทางด้านสามีนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ช็อตฟีลว่าไม่อนุญาตครับ และรถเมย์ก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์สามีว่าไม่ทันแล้วครับ มือลั่นไปแล้ว ขอบคุณภาพครอบครัวรถเมล์คะนึงนิจภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ